เดินมานะ
ยี่สิบสอง มิถุนายนนี้ มหึมาการต่อสู้ระหว่างมนุษย์ และเหล่าจักรกลจากต่างดาว เจ้าอุบัติทุ่มทุนสร้างสูงที่สุดในประวัติศาสตร์ภาพยนตร์ Transformers จากผู้พิทักษ์กลายเป็นผู้ทำลายล้าง จากมิตรกลายเป็นศัตรู Transformer ห้า อัศวินรุ่นสุดท้าย ยี่สิบสอง มิถุนายน ในโรงภาพยนตร์และ IMAX ทรี ดี
เออมึงดังไฟไป เออ เอาเอาเอาอันนั้นแล้วเว้ย เพื่อนบางไงพวกขาดอันนี้ไอ้บอกเขือเทศบอกยังตะกร้าวะ บอกมากไปใส่เฮ้ยบอกมากกันที่บอกเบล อ่ะสวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี จอนนี่มือปราบครับมากินข้าวกินข้าวเช้ากันครับเพิ่งแล้วเบียกกับน้องๆนุ่งๆอยู่ฟาร์มนะครับกับบรรยากาศ ครับ
Stop your
You were saying
You were from all that
your life.